สุขสำบายมั่นเสมอมันเครือใหม่โพยพยานให้อย่ามาใกล้เบียดเบียน เอามื้อนี้กะ ต้อนรับพี่น้องเฮาเข้าสู่ในรายการ แนะนำการเป่าแคนนะพี่น้อง อันนี้เป็น EP ต่อมาเนาะ มื้อนี้สิมาแนะนำการเป่าหรือว่ามาสอนว่าสอนก็ได้เนาะว่าแนะนำกันนะพี่น้องครับผม สอนเป่าแคนแบบโน้ตโบราณ แบบโน้ตอีสานบ้านเฮาแบบโน้ตลัดแบบพื้นฐาน เอาปากว่าเอาเสียงว่าเอานะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาแนะนำการเป่า แคนลายหัวดอนตาลเนาะ ลายหัวดอนตาลมันสิมีแคนทางภาคอีสานบ้านเฮามันสิมีลาย หัวดอนตาลลายผู้ไทยเดือนห้า ลาย อีหยังมันหลายลายเนาะพี่น้องแต่ว่าอันด้านนี้มาฟังการเป่าอัน สีพันดอนคอนสวรรค์มันหลายแนวเนาะเอาเป็นลายหัวดอนตาลซะก่อนนะพี่น้องอ่ะ การเป่าก็คือเฮาก็มา ปิดหูนิ้วก้อยด้านซ้ายคนเป่านะพี่น้องด้านซ้าย ลูกที่8กับลูกที่6นะพี่น้องนี่ เฮานำมาทางนิ้วโป้ง1 2 3เนี่ยมา ลูกที่6กับลูกที่8เนี่ยปิดเข้าไปเลยเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าลูกคู่ลูกจังลูกหยังแบกเก่าก็ว่าไป บาดนี้มันสิมีเป็นวรรคได้บาดเนาะ อ่ะเดี๋ยวเป่าให้ฟังเป็นสังเขปซะก่อน แค่นี้เนาะบ่ได้หลายเนาะนี่เป็นเพิ่นเอิ้นว่าลาย ดอนตาลหรือว่าลายหัวดอนตาลเนาะครับเนาะเป็น ต้นฉบับของทางกำไฟภาคอีสานบ้านเฮานี่ล่ะเนาะแถวผู้ไทยแถวผู้เลอนี่ล่ะเนาะพี่น้องทางกำไฟ ดอนตาลนี่ล่ะ ดอนตาลไสดอนตาลนี่ล่ะอำเภอดอนตาล <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเป็นผู้ไทยแล้วแถวนี้หมอลำผู้ไทยหลายบ่ว่าจะเป็นลำผู้ไทยพยมพญาเพื่อหมีเด้อไปทางหัวอำเภอดอนตาลมุกดาหารเผือขำสะองสะอีไปทางนี้ขึ้นไปทางพี่เป็นแต่ผู้ไทยเลาะคลองเลาะเพื่อไปพี่เนาะพี่น้องก็เลยได้ลายมาเนาะแต่ว่าผู้เป่านี่เป็นอีสานกลางเป็นลาวอีสานธรรมดาบ่ได้เป็นผู้ไทยเนาะเนาะเอา มันก็นี่เป็นวรรคเนาะพี่น้องเป็นวรรคเอาเสียงว่าเอาเนาะ วรรคแรกวรรคแรก เนี่ย แตนตาแลเลแลเลแลนตะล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 ะ แตนแต่แลเลแลเลแลนตะแล แตนแต่แลเลแลเลแลนตะแลนี่วรรคหนึ่งเนาะ แตนแต่แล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 นตะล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 ะ แตนแต่แลเลแลเลแลนแต่วรรคสองบาดนี้ นี่วรรคที่สองเนาะ มันหัวดอนตาลนี่มันสิบ่หลายเด้สิบ่หลายน้อยๆเดียวนึงเนาะน้อยๆเดียวบ่คือทางลำผู้ไทยปานใดเนาะ ที่แรกก็แตนแต่แลเลแลเลแลนแต แตนแต่แลเลแลเลแลนแต่ตัวสองตีแลเลแลนแตแลนแต่เลแลนแต ตีแลเลแลนแตแลแลเลแลนแต่แค่นี้ลบไปลบมาลบมาลบไปลบไปลบมาเนาะ เอาปากว่าให้มันจืดเลยจังเข้าเป่าไปเนาะพี่น้องง่ายๆ เนี่ยนี่จบแล้วสั้นๆนะ <laughs> มีสองวรรค เนาะอันนี้คือลายหัวดอนตาลมาสันว่า แต่ละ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 แหลนแต่แหลนแตวแหลนแต่ แหลนแต่แหลลีแตวแหลนแต่ ตีแหลลีแหลนแตวแตวแต่ลีแหลนแต่ ตีแต่ลีแหลนแตวแตวแต่ลีแหลนแต่ฮักกะลบมาหึงเก่าเหรอแตนแต่แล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 นแตว แลนแต่แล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 นแต แลแต่แลแลนแตวแตวแต่แลแลนแต่แลแลแลเตแต่แลแลนแตแตแต่เลแลนแต ง่ายๆลงไปลงมาลงมาลงไปกะ ตี จังหวะใส่ก็ได้แล้วเนาะนี่แต่ว่าเวลาเขาเป่าเนี่ยพยายามตบจังหวะใส่ เนี่ย เนาะ ลุกไปลุกมาลุกมาลุกไป แล่นแต่แล่นแต่แล่นแต่ แล่นแต่แล่นแต่แล่นแต่ ตีต่อยดีแล่นต่อยต่อยแต่ดีแล่นตะละละละ ตีต่อยดีแล่นต่อยต่อยแต่ดีแล่นแต แล่นแตแล่นแตวแล่นแต่ แล่นแต่แล่นต่อยแล่นแต่ ตีต่อยแล่นต่อยต่อยแต่ลีแล่นแต ตีต่อยลีแล่นต่อยต่อยแต่ลีแล่นแต ลุกไปลุกมาลุกมาลุกไปอยู่นี่เนาะ สิเอาเท่าใดก็ได้เนาะ เอายาวๆ ไปเนาะ นี่คือเป็นภาคเบื้องต้นเนาะ คือลาย หัวดอนตาลเนาะ มันแคนนี่มันสิมีหลายลายเด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้เป็นลายพื้นฐานดั้งเดิมของ ตั้งแต่เฒ่าพ่อเฒ่าแม่โบราณเฮามาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นลายบ่าวอีสานสิพยายามเอา ลายพื้นฐานมาบอกมาแนะนำเนาะ แต่ว่าลายประยุกต์นั่นไปอีกแบบหนึ่ง ประยุกต์มันสิเป่าง่ายดอก เพราะถ้าเฮาเป็นแล้วเนาะพี่น้อง เฮาประยุกต์ใส่ ประยุกต์ เพลงสามซ่า เป็นซิ่ง เป็นยาว เป็นลำเดิน ลำเพลิน ลำอิหยังน่ะ มันเป็นประยุกต์ มันเป็นอันนั้นมาแล้วเนาะ แต่ว่าเอาพื้นฐานเนี่ย พื้นฐานคือสิมี ลายสร้อยสุดสะแนน ลายลำกลอนเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้อง สร้อยสุดสะแนน กาเต้นก้อน สร้างลมบา กุลาพายยาม หยังมันมีหลายลายเนาะ ลายสร้อย สร้อยทั้งใหญ่ สร้อยทั้งโป้ซ้าย แล้วก็มาทั้งลายลอง ลองใหญ่ ลองน้อย หยังจั่งซี้นะ มันสิเป็นลายพื้นฐานเนาะ แล้วก็มาเต้ย เต้ย เต้ยพม่า เต้ยโขง จั่งซี้นะพี่น้อง เต้ย แล้วก็มาลายลำเพลิน อันนี้ลายลำ มันเป็นลายพื้นฐานอยู่เด้ อันนี้ยังเป็นลายพื้นฐานเนาะ ลำเพลินเนาะ แล้วก็ลำเวียง ลำเดินลำเวียง จั่งซี้ ลำเวียง แล้วเขตต่อไปบ่าวอีสานสิเป่าลายลำเวียงเนาะ มันจะมีลายลำเวียง ลายลำขอนแก่น ลายลำกาฬสินธุ์ ลายลำสารคาม มันมีหลายลายเนาะ เพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นแคน สมัยแต่ดั้งเดิมนะ เป็นพื้นฐาน ว่าง่ายซะไปเนาะ เอา มื้อนี้ก็มาแนะนำนี่แหละ เรื่องเป่า หัวดอนตาล <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มันจะมีหัวดอนตาล แล้วก็สิมี สีพันดอนเนาะ สีพันดอน สีพันดอนในส่วนมาก ลาวใต้เขาเจ้าสิเป่าเนาะ ลาวใต้ ทางลาวใต้ สีพันดอน เดี๋ยวมื้อใหม่จั่งสิมาต่อให้เนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ต่อลายสีพันดอนซะก่อนเนาะ เขตที่ผ่านมาก็เป็นอันอิหยัง ลายผู้ไทย เขตนี้ก็เป็นลายสีพันดอนเนาะ อ้าว ก็คงสิ จำง่ายอยู่ดอก บ่ต้องเอายาว เอาสั้นๆ เป็นเขตเป็นเขตไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความเข้าใจง่ายเนาะ เวลาเฮา อันนั้นได้แน่ละ จั่งมาว่ากันอีกเรื่องโน้ตบัดนี้ คันแฟนรายการหรือว่าเอฟซีเพิ่นอยากได้หาโน้ตเปรียบเทียบกะบ่าวอีสานกะสิเฮ็ดให้ได้ จั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามากันแล้วกันเนาะ แต่ว่าอันดับแรกเอาพื้นฐานไว้ก่อน พื้นฐาน เอาพื้นฐานนี่แบ็คกราวด์พื้นฐานไว้เพื่อเอาปากว่าเอาเสียงเป็นมาตรฐานนะพี่น้องครับผม มันก็ง่ายเนาะ แลนตาแลลาแลแลนเตา แลนตาแลลาแลแลนตา เตแลเลแลนเตาเตาตาเลแลนเตา นี่เนาะ บัดนี้เทคนิคการเป่า เทคนิคการเป่าคือกันนี่พี่น้อง บ่แม่นเป่าสูบเข้าสูบออก สิต้องใส่ อันนี้บ่าวอีสานพยายามบอกทุกเคสเนาะ <laughs> มันเป็นเสียงงูเห่าเลยพี่น้อง <laughs> ใส่ปลายลิ้น ปลายลิ้นเฮาต้อมลมออกไป เป่าพามันไปเนาะพี่น้อง มันก็สิเป็นคลื่น เป็นคลื่น เพิ่นเอิ้นว่าเป็นตัวโน้ตที่ขบเบ็ด ขบเบ็ด เสียงแคนสิตัดดีเนาะพี่น้อง คันเฮาสูบเข้าสูบออกซื่อมัน โอ้โห โอ้โห ซื่อๆ อันนี้มันตุ้ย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  มันคือเฮาลูกแคน เสียงแคนให้มันตัดไปนะครับเนาะ เอาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อยเพื่อความจำได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ขอบคุณสำหรับผู้เพิ่นมัก ผู้เพิ่นชอบ ผู้เพิ่นมักเสียงแคนนะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาติดตามให้กำลังแรงใจกับบ่าวอีสานก็โอเค ขอบคุณหลายๆ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเนาะ <laughs> ตามกติกาเนาะ ให้รางมีรางวัลมาครับ ขอบคุณหลายๆ กันหลายที่เพิ่นติดตามมาด้วยดีตลอดเนาะ ว่าอยากให้บ่าวอีสานจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาในอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์เข้ามา บ่าวอีสานก็สิจัดให้ ตัวใดจัดให้ได้ก็จัดให้ ตัวใดจั่งใดก็จั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่งก็แล้วกันเนาะครับ เอา คอยติดตามในเคสต่อไป เคสนี้เอาไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม สวัสดีครับ ขอให้เป็นเร็วๆ ก็แล้วกันเด้อ